ลับลี้แต่ไม่ลี้ลับตอน ปาตานีกับวิถีแห่งรัฐชายฝั่ง ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐใหญ่กับรัฐเล็กในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ปาตานีกับสยามมีความสัมพันธ์ในเชิงที่เป็นมิตรและพึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่รูปแบบความสัมพันธ์เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อปัจจัยภายนอกส่งผลกระทบต่อวิถีแห่งรัฐ ปาตานีมีกษัตริย์ปกครองอย่างต่อเนื่องแม้ชื่อเรียกจะต่างไปจากราชาเป็นสุลต่านหลังรับศาสนาอิสลามมาเป็นศาสนาของบ้านเมืองมีโครงสร้างอำนาจในลักษณะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างราชสำนักกับชุมชนท้องถิ่นตามลุ่มน้ำซึ่งต่างมีผู้ปกครองเป็นของตนเอง แต่ก็มีปัญหาความขัดแย้งภายในส่วนราชสำนักและระหว่างราชสำนักกับท้องถิ่น เช่นปัญหาการสืบทอดราชบัลลังก์การแบ่งฝ่ายในหมู่ขุนนางและเปิดโอกาสให้ขุนนางเป็นผู้คุมอำนาจทางการเมือง ทำให้ช่วงหนึ่งปัตตานีเต็มไปด้วยความวุ่นวายทั้งการก่อกบฏและแย่งชิงอำนาจการปกครอง หลังจากนั้นปัตตานีมีราชินีเป็นผู้ปกครองติดต่อกันสี่รัชกาลกล่าวกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ปัตตานีรุ่งเรืองสูงสุด แม้ว่าปัตตานีจะมีความใกล้ชิดและเป็นมิตรกับสยามในระยะแรกแต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงที่เมืองท่าการค้าของมะละกาเติบโตและรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนำมาซึ่งความขัดแย้งกับสยามในด้านการค้าเกิดเป็นสงครามกับมะละกาซึ่งมีปัตตานีเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะพันธมิตรของสยาม ต่อเมื่อสยามไม่สามารถเอาชนะมะละกาได้ประกอบกับปัตตานีเริ่มเข้าสู่การเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวัฒนธรรมมลายูมุสลิมจึงยอมรับอำนาจของมะละกาและมองหาพันธมิตรไปทางปลายแหลมมาลายูมากขึ้น การล่มสลายของมะละกาเกิดจากการโจมตีของโปรตุเกสทำให้การค้าในคาบสมุทรมาลายูแพร่กระจายออกไปจากกลุ่มพ่อค้ามะละกาที่อพยพไปสู่นครรัฐอื่นเช่นอาเจ ปาตานี ปาเลมบัง และบันเตนซึ่งอาจรวมถึงกัมพูชาและสยามด้วย จะเห็นว่าปัตตานีก็มีโลกของปัตตานีไม่ว่าจะเป็นศาสนาคติความเชื่อความขัดแย้งแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์บนคาบสมุทรมลายูและกลุ่มเกาะ ขณะเดียวกันสยามก็มีโลกของสยามมีอยุธยาเป็นเมืองท่าการค้าบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีการสร้างราชอาณาจักรออกไปให้กว้างไกล พัฒนาการของสองนครที่เคยสัมพันธ์กันยังคงเดินหน้าแต่ไม่ใช่ในแบบข้างเคียงหรือพึ่งพากันเช่นเดิมหากแต่เป็นไปในแบบคู่ขนานเวทีของการแย่งชิงพื้นที่ทางอำนาจจึงเริ่มขึ้นอย่างจริงจังนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไป